ตอนนี้ก็ะลังยืนเบิงสถานการณ์ของทางลงเหือนเมือนแห้งแต่ว่ารถเพิ่นกัดสิเึินมาานะแต่ว่าเขินบัร้ายเลยรถเมือนองเวยถ้าจะเห็นรถทางหนาน่าเมือนอีตนก็จะเดอนช้าอือ รถท่างนก็สีมาอีกเนาะงสถานการไปอหอมกันด้ยบอกว่าไหวว่ขั้นมาในเม่นตกันโดดได้นน่โดดข้าจมมสทงเครื่องอันเครื่องไปสันนันเนาะโอ้โหอากีร่งอลงคก็งเดอยโดขึ้นมาบอด้ข้นมาูร่งก็ลงไปบได้อ้ดัว บายดีอีกเถอะนึงน้องวัตถุทุกคนบางทีหรืห่อตัอ้งใจเหตุตัวสโนว์แมนน่ะเนาะตัวตัวหิมะน่ะเนาะแต่ว่าเรสซ้ำเ็จตัวนี้พอหันมาแต่เฮ็ดอยากอยาจะพากันไปดินหิมะอีกเถอะนึงตอนค่ำเนาะไปเบิ่งว่าเฮาจะเหตุตัวหิมนะน,นี่ส้ำเลสด้วยวอร์เนาะจะสั่ง,ต,งตัวหิมะนี่ส้ำเ,เลเสด้วยวอร์นเนาะไปเบิ่งน้ำกัดเนาะโอปาปลิวะ อนนี้นี่ห้พอได้หน่อยถือกล่องหายยุม่มานํำกันเามาลำกันถ้าจะางนอกเส้นทางปานี้นี่เต็มไปด้วยที่มาหมดเลยงามงามได้แห่งตะวันตอนตน้นใหม่ๆหนีเจ้าบุญน้องได้แห่งตะวันถามหอดมือเหนะือน้าแห่งเนาะตอนตกใหม่ๆหนีที่หมามันยังเบาๆยังอ,อ่อ,อนๆอ,อ,อยู่แล้วกันบ่คอยน้าไปไดนตอนนี้เข้าจะไปเหตุตัวที่มากอนเด้อ แต่ถ้าจะไปเบงต้อการว่าจะสาเร็จด้วยอรเนาะห้โอป้าสวยตอนนี้เบื้องหนาปาโอปย้าก่้อนโอ้้าอ้อยพู้ไปอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย้อยอยอ้ยอ้ยอ้ยโอ้อยออย้้ไ้อ้้ ตอนนี้จะพาทุกทานเรอเบิงอ่าที่มาหอบบาตเนาะในสวกนกลางคืนเนาะว่าจะนี่ออทิงแล้วหันตอนต้องเพ่งกับงานแรกหันตอนกลางคืนนี่เพิ่งเปิดไฟเนาะเฮงงานเก่าๆอีกเนาะโอ้ไปอีกคนที่เราจะเซฟอีกคนเฮ้ยเด็กมาสบายดี ว้าหิมามาเต็มเลยพี่น้องเลยร้ายแห้งมุนิโตกร้ายอีลีตอนนี้เขาจะเห็นว่าทุกคนก็ออกมาก่อคีชอยเม่เนอะเดิกปันได้ก็ออกมา <laughs> พราะวัน มนุษย์พอทั้งร้ายข้าจเจ้ากับเฮ็ดเบียรเนาะเขาก็สร้างมาหอเรื่อนกับตอนกลางคืนแล้วข้าเจ้าก็เลยขี่อตอนคามเอาทั้งขังเพื่อ,อนเขาได้เนาะมวนร้ายมวนร้าย <c oughs> โอป,ป้าโอปป้าเราก็เฮดีมโอป้าโอป้าเลยเฮ็ดีมเนาะมนุษย์พอกับตรงอดทนได้น่อยนึงเฮล้ บายไบายบายโอู้หูยกระงูดกระทอนม โอ้ยอยู่นี่ปั้นๆขนาดนี้ดวงมันอัศจรรย์เลยนี่ตนวเดียวกันะลยจ้าทุกตัวเท่านี่ตอนมื่อที่มาตกทำอีนี่อากาศนี่หลายคนก็จะคึดว่าหนาวแห้งเนาะก่อนจะโตขันนาวแห้งแต่วันตอนที่โตขันบโหนาวแห้งไปไหนสามีขนอยเด้ออุกใจกระเม่นอยู่วะนี่ เอาจ้าลูกหลูกกับมานะวันนี้้ลูกหลูกก็พอกับพ่อฟัดกันเนาะดูกก็พอกับพ่อวันกันถ้ากกออมาหวาเรืองอท,อท,อที่มาโตอันที่มาที่วันโตกในมือที่ที่มาโตเพาะนเจ้าบนหนาวแห้งเนาะแต่ว่าอากาศที่หนาวแห้งๆห้หันเม่นตน ก่อนจะตกก่อนที่มาจะตก๊กหรือว่าลังมือที่ว่าตก๊กนาะแม่ยนนาวแห่งอรีเพราะว่าเพื้นต๊ลงมาหันเพื่นกับมะก,กามอยู่หนาดินแล้วก็แข้งตัวเขากันแล้วก็กลายเป็นน้ำแข้งเนอกคือน,น้ำแข้งในฐานน้ำแข้งบวานาเท่านนแหละแล้วก็เฮตไห้นาวเาตื่นอันเดะพอกันยังอันนี้ได้นี่มุษย์หมอทับเอามานพอทั้งร้านนี่ข้าจัวกันย่งบริาพาบริซาวนี่ถ้าลงมานีกับเวลาายูบประมาณแปดโมงตอนกลางคืนเนาะ

เราดูเราดูนาาา้าอุตบะฮิมะบ่ค่อยตกหลาไรฟิกาตกเทอเดียวอะไรก็แล้วเลยเคยเห็นแต่อันเดียวอะไรก็แล้วเลยตอนนี้ผมห้าจะพาไปเบิ่งห่อม,อมนาะเพราะว่าคนเกาหลีเี่ือวลาหิมะตกเนี่ยเพื่อนจานมียม่อมผ้ากันออกมาเฮสนโนแมนเลยเนาะ เราสมาร์ทบายดีค่อไม่น้องใช้ไอโฟนไอเลมสักพื้นที่แทนเด็เดดบายบายเพ่นใดแต่ข้าวเดียวเพ่นก็สายเลยเนาะเด็ก เคยลาอนเคยลาเหตโตวสนเอมานอปาเคยลาใช่ปะเคยลาเนี่ยลาซึซาวี라는ตัวเีย 웃는거 응, 응, 응. 해야 돼. 우는 응, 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 응. 거안 돼. 위만 드면 되잖아 위. 우는 거 맞아? 응, 응. 코도 마으러야 되는데. 나 아니야? 그간 응? 래 그간 래 그간 아 <laughs> no! 그 아빠 다 했어. 스탈간선 그 Harriet은... 코가 코가 어... <목마> 피노키오. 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 피 코가 오 피노키오. 피노키오. 지노키오 피노키오. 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 그노 피노키오. 피노키오. 니 ช차가오라คันรถก็มาโอ้โหโซ่กมปูรินช่าเนี่ยเท็กเมช่าตอนนี้กระดังยืนเบิงสถานการณ์ของทางลงเหือนเมือนแห้งแต่ว่ารถเพิ่นกับสิขึ้นม่าน่าจะว่าขืนบุราเลยดรถเมื่อนลองเลยอีต้นก็จะ รสทาติรสาก็สิมาเอกเนาะงสถานการเปรี้ยวหอมกันเลยบอกว่าไหวว่าขั้นมาในเม่นต่ากันโดได้นหมโดดข้าจัมมาทรงเครื่องอันเครื่องไปซนี่นะเนาะานหรอรถขึ้นหน้าบ่ดด้ขนาดผู้สิงก็ลงไปบอไดายมเดลล์มาสงหรอ ีดทผู้อลล้เินแล้างีผู้ข้าจะมาทรงไปซะนี่ข้าจะกับเครื่องนักว่าข้าจะก็อยากข้นมาทรงไก่เขึ้นแต่ว่าทางกับเือว่าที่มาโต๊ะกับเมืองเป็นเรื่องธรรมดา รถข้าเจ้ากับยักบื้นขึ้นมาห้ได้นะเพราะว่าเครื่องที่ข้าเจ้าจะมาทรงให้อันให้ผู้บริโภคให้ผู้ที่ว่าเพิ่นสั่งเครื่องอะน,นะก็ตรงมาทรงถึงหวานถึงเฮือนเนาะนี่ก็เป็นความยงยากอย่างหนึง่งไม่สวงพ่มาต๊มื่มนห้ายขึ้นมาบานะุได้นาะรถทางนะั่น อันนี้ก็เป็นความย ANG, มุ่งยากในช่วงห e ิม ok, ะตกเนาะเฮาก็ลินม่วนอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกมาส่งเครื่องส่งของ,ของบอ่ให้ผู้ที่เขาเจ้าสั่งเครื่องหั่นน่ะออนโลออนไลน์เขาเจ้าก็ยมาส่งให้งบ้านถึงเฮือนหตอนัตวันวก็สิไพบความย ANG, ุ่งยากเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็อยากบื้นขึ้นมาให้ได้ได้เพราะว่าเครื่องก็นักเติบได้เนาะในรถเนาะคั่นเฮาสิเอาคนขึ้นมา,า,นนานเทื่ละแก๊ทละแก๊มันก็บ่ได้ต้องเอามาบาดเดียวแต่ว่าขึ้นมาก็ต้องได้ไลลงคืน,นอีตนเขาจ้า รถทีมาทรงก่อน,นานีเห็นทรงตอนที่มาตกโบแหงเข้าจ้ากันอยากล่งแต่ล่งบุไดเพราะว่าค่ารถทั้งไหนสถานการณ์ก็น่าจะขี่่ายถกล้คือยังขายกลก้ย่า่ถ <c oughs> ่ายกอืจุกมันเี้ชิ้กว่าท่าทีทมัน 자동ุ้งระต้องชาทุมเดาีอบเ้ยะถาก็ต้องบด้ถานก็ตอไปเาี่ยตอไป่อาอนย่กไปมือนงไปด้วยถ้ามืนงไถามนการณ์ก็ตอ ลงไปรวยดีนะไอเจ้าปาทยเจตอนลงหันลงรวยดีนะแต่ว่าตอนขึ้นมาหันจาก่งงางนอยนึงตอนนี้พอกับดูก็จะเดิงคีซอลเมย์ ที่ขอขั่วไฟกันยังหวานอนะ่อนนาตะกาวโมงสิบโมงไงเนะีย <c oughs> 아이고 꼼꼼하니깐 그냥 한참 뺏어 놓으면 니방 밑에 는 애들 한참 째야 되니깐 간호해 보고 오니깐 와잉 흐흐 그럼 한참 꼼꼼하니깐 아이고 꼼꼼하니깐 와 혜림이 아빠 하는 거 보다 여러분 라가네 오빠 볼 이거 엄청 많이 싸웠어 엄청 힘들거라 거 싸운 거는 사인 거 아니야 오빠? 사인 거 아니야? 혜림이가 싸운 거래 흐 아빠 잠깐만 우리 이렇게 하자. 아빠. 로면나무로면 <목소리도 못한> 결코 쉽지 않은 <laughs> 선택이었어. <laughs> 피노키오스노맨이야생축 <스나> <laughs> 합니다. 사랑하는 <목소리도 못한> 눈사람, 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 눈사람. 케이크야? <laughs> 눈사람 생 합니다. 오! 누가 혼어? สำหรับคลิปการพาส้มหิมะของพ้าเฮากับเจไดโจ้ร่งเพียงเท่านี้เนาะอีพอทางบานก็คือสิได้เห็นหิมะอย่างเต็มใจเด้อเนาะดังที่ทุกท่านได้เห็นน้ำกันนี่แล้วนะว่าส่วงนี้นี่หิมะตกหลาย้ายอาจจะเป็นมือสุดท้ายของหิมะตกอยู่ในเกาหลีเนาะเพราะฉะนั้นพ้าเฮาก็ได้มาถ่ายบรรยากาศสุดๆให้ทุกท่านได้เบิ่งน้าเนาะอากาศที่เกาหลีนี่ก็หนาวหลายเนาะอยู่ทางเล่ายึดทางไทยเฮาก็หนาวคือกันเนาะฝากทุกท่านให้ดูแลสุขภาพให้ด้วยนะคะ ขอบคของเจ้าเดจจุกทุงแ่าที่นี่อลีแลเดอขอบใจล,ลา,ยายบายบายขอบใจล,ล,า,ยใจล,ลา,ยายบายขอบใจายบายบายไมโอริสไมบายบายขอบใจลายบายบายอ๋อ